เปิดถิ่มไว้20 นาทีคนเบิ่งหกคนน่ะ เขียนอีหลีว่ะคนติดตามเพิ่มหกคน
ตัวใดบัตรรูปหัวใจบ่หรือใด
บ่ เราบ่ใช้หยังจักอันเลย
เรียนบ่
เราเปิดหน้าสดใส่เลยเรา ลุงเอเราเป็นลุงเอเราหน้าสด
ปากแดงสักหน่อยฮะ มือแดงหมดว่ะ ฟิวเจอร์รีทัสสวัสดี
อ่านเว้าไว้ มื้อละหน่อย เปิด TikTok อ่านสคริปต์ตั่วเพื่อได้คือ นางมดมัน
หมดใด หมด
มดยักษ์ อันนี้เด้ที่มันถุงทองนี่เด้
อ๋อ
ที่มันให้จ้างคนไปไลฟ์สดหั้นน่ะ จ้างเช้าภาคเช้ากับภาคค่ำ ผู้ละ8 ชั่วโมงอะ ขายได้เดือนละ7-8 หมื่นพู้น
ขายหยัง
ก็ขายสินค้าทั่วไปนี่แหละสินค้าเบ็ดเตล็ดใช้พวกผงซักฟอกพวกหยังขายทุกอย่างเลย
อ๋อ ใน TikTok บ่
อืม ให้คนอ่านนั่งอ่านสคริปต์ เห็นบ่หลังๆมาเห็นคนนั่งอ่านหลายขายนั่นขายนี่หั้น
บ่ต้องนั่งอ่านอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ติดไว้ตรงนี้แล้ว
อืมแล้วก็ปักว่าขายนั่นขายนี่อ่านไป สมมุติจ้างหัวละ15,000จั่งซี้เนาะเสีย30,000ได้เดือนละ70,000ก็คุ้มแล้วนะจั่งซี้ก็ได้เงิน30,000มาแม่นบ่ล่ะ3-4 หมื่น ยอดใดเดือนใดปังได้แสนหนึ่งจั่งซี้ก็คุ้มละก็ได้หลายขึ้นกว่าเก่าล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีหนึ่งคนดูครับ
ปีใหม่แต่ว่าตั้งกล้อง <laughs> มือถืออันใดว่างตั้งกล้อง <laughs> บ่มีจำกัดเด้อ YouTube แล้วจั่งสิเว้าให้ว่า <laughs> สนใจเด้อ YouTube
เราสิเบิ่งหม้องใดผู้ใดเข้ามาเบิ่ง เบิ่งบ่ได้แม่นบ่
มันสิขึ้นถ้ามีคนที่เราเขาสิทักทายเรามันสิขึ้น
มีคนเข้ามาเบิ่งอยู่แต่ว่าเราบ่รู้ว่าผู้ใด
เออ แม่นต้องเขาต้องทักทายเราของเราก็เขาเจ้าทักแล้วมันค่อยขึ้นค่อย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเลยครับ รักษาสุขภาพ นะครับทุกท่าน
อีหลีได้อ ซื่อๆเจ้าก็ตั้งไลฟ์สดตัว
สวัสดีท่านนะครับก็
บ่มีหยัง TikTok หรอก
เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะฮะ
ว่า
ฝึกไลฟ์ครับพี่น้องครับ
ว่าจะเป็นลุงผีเด้ เจ้าก็บอกให้เจ้าโดเนทเงินให้ตัว มาครับผมสิไปโดเนทมา20 บาทเจ้าก็บอกเขียนคิวซ้าย20 บาทคิวซ้ายครับคิวซ้าย20 บาท แต่งหน้าไงรับจ้างแต่งหน้าไง20 บาท
ไม่รู้ว่าเขาไลฟ์กันเขาว่าหยังกันวะ <laughs> เข้าไปเรื่อยบ่
หาหัวข้อก่อนจริง
หาต้องหาแนวมาเว้าแล้ว
เขาเปิดเอาชั่วโมงซื่อๆเนาะ
ชั่วโมงนี้มันผ่านมันบ่ผ่านไอ้กดสั่งรายได้เนาะ
อืมเอา เฮ็ดไลฟ์เป็นชั่วโมงซื่อๆมันค่อยได้เครื่องมือเพิ่ม
อืม สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อยู่รับชมอยู่พื้นที่จังหวัดใด หรือว่าสิกลับบ้านการเดินทางเป็นจั่งใดครับ รถติดบ่ทางพู้น ผมเป็นคนจังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่บึงกาฬครับบ่ได้ไปไสครับพี่น้อง เป็นคนจังหวัดบึงกาฬ
ตื้อตื้อตื้อวิดีโอ
บึงกาฬโดยกำเนิดครับ โตบึงกาฬ เรียนต่อที่สารคาม เฮ็ดงานอยู่สารคามแล้วก็กลับมาทำงานอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ เป็นคนบ้านบ้านครับ เป็นคนบ้านบ้าน บ้านอยู่ท้ายบ้านก็เลยตั้งชื่อเพจเจ้าของว่าผู้บ่าวท้ายบ้าน นี่คือที่มาของช่องว่าผู้บ่าวท้ายบ้านนะ เป็นผู้บ่าวไทบ้านแล้วก็เป็นผู้บ่าวท้ายบ้านครับ ทีมงานก็สิเอิ้นผมว่าหัวหน้าคุ้มครับ เป็นหัวหน้าคุ้มพร้อมเด้อพี่น้อง ตามชนบทก็สิมีหัวหน้าคุ้มนะครับ ก็สิมีคุ้มแต่ละคุ้ม แต่กี้สิมีการตั้งชื่อคุ้มครับ คุ้มนี้ชื่อว่าหยังจั่งซี้ตั้งไป คุ้มผมสิชื่อว่า อั่น คุ้มมวลชนอิสระครับ คุ้มมวลชนอิสระ มีการประกวดพร้อมเดะ ประกวดเฮ็ดซุ้ม ซุ้มประจำไอ้คุ้ม ซุ้มประจำคุ้มแล้วก็เฮ็ดกับข้าวครับ แต่กี้ก็มีการเฮ็ดกับข้าวแข่งกัน เฮ็ดกับข้าว มีการแสดงคล้ายคล้ายลูกเสือครับ ลูกเสือประจำคุ้ม แต่ละคุ้ม ได้ที่หนึ่งนะครับ แต่กี้ตาผมเป็นหัวหน้าคุ้ม <coughs> หลังจากนั้นก็สืบทอดกันมาครับ นี่เริ่มไปแล้วเดะ <laughs> LINE จมไปแล้ว
เริ่มจมแล้ว
เว้าถึงความหลังนี่เว้าได้เบิดปีครับ
ตำรวจเดินแล้วเนี่ย
กินเหล้าเว้าความหลังนี่ โอ้ย มันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเราตั่วครับ กินเหล้าเว้าความหลัง มันเป็นบรรยากาศที่แบบม่วนซื่นโฮแซว ม่วนครับ อยู่นำหมู่นำพวกนี่ อยู่นำเมียนี่เมื่อยเมื่อย จักจ่มจักป้อยแม่นบ่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีที่เข้ามารับชมนะครับ ทักทายกันได้นะครับเด้อ ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไสครับ ไปเที่ยวที่ไหน เที่ยว หรือว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ สวัสดี2คนดูครับ พื้นเพเป็นคนจังหวัดใดครับ ได้ไปเฮ็ดงานตามถิ่นต่างๆบ่พี่น้องครับ ช่วงนี้การเดินทางนะครับ ระวังอุบัติเหตุ ขับรถอย่างมีสตินะครับ ง่วงก็จอดนอนครับ จอดนอนตามปั๊มหรือที่พักที่กรมทางหลวงเขาจัดให้ หรือว่าศูนย์บริการประชาชนนะครับ แต่ละพื้นที่ คันง่วงอย่าไปขับเด้อครับเด้อ เพื่อความปลอดภัย <coughs> เราบ่รู้เลยเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
บ่รู้ ถ้าเขาบ่ทักเรา
ทักผมแหน่ครับ ผมอยากรู้ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มือใหม่พี่น้อง เสียงอาจจะไม่ดีนะครับ ตอนนี้เป็นหวัด เป็นหวัดไม่ค่อยสบาย เฮ็ดงานห้องแอร์หลายครับ บ่ได้ตากแดด เอ้ย ป๊าดมี4คนล่ะ ป๊าด ครั้งแรก สวัสดีครับ ทักทาย4คน 4ท่านนะครับ อยู่จังหวัดไหนเดินทางกลับหรือไม่นะครับ ทักทายกันเข้ามาเลยนะครับเด้อ แจ้งข่าวสารกันได้ครับ ทักทายกันเวลาเดินทาง มีของฝากของต้อน มาฝากมาต้อนได้นะครับ ผมเป็นคนจังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่บึงกาฬครับ เป็นคนจังหวัดบึงกาฬโดยกำเนิดครับ ท่านผู้ฟังรับชมอยู่จังหวัดไหนบ้าง ทักทายกันเลยครับพี่น้องครับ สิเว้าเรื่องหยังดีวะ ตอนนี้บ่มีแนวเว้าเลยครับ เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆ ซึมซับไปก่อนครับช่วงนี้
เสิร์ชหาแนวเว้าก่อนครับ
ฝึกหาประสบการณ์ครับ เป็นคนบ่มักเว้าปานใดครับ คันบ่ได้กินเหล้า แต่คันกินเหล้าแล้วเว้าอยู่บ่เซาครับ โดยเฉพาะเว้าพื้นคนนี่ เว้าดีดีพี่น้อง <coughs> เป็นคือกันบ่ครับ แต่ว่าส่วนหลายนี่กินเหล้าแล้วเว้าความเก่าความหลัง กินกับหมู่กับพวกมันม่วนเดะ มันต้อง20นาทีบ่
อ่ะ แล้วแต่
หรือว่าแล้วแต่เรา
แล้วแต่
แม่นบ่
แล้วแต่
ยังไงก็ฝากกดไลก์กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ผู้บ่าวไทบ้านครับ ตอนนี้ก็ยังสะเปะสะปะอยู่ครับ จักสิอัปหยัง ยังบ่มีคลิปที่แบบเป็นทางการครับพี่น้อง ส่วนหลายอัปแต่สวนเจ้าของครับ สวนอยู่หลังบ้าน เป็นสวนเล็กๆ โคกหนองนา น้อยๆ ปลูกผักเลี้ยงปลา กับคลิปรถแห่ครับ รถแห่โพดโพมิวสิก นะครับ มีคลิปประมาณ2ประเภทครับ คลิปรถแห่กับคลิป เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ครับพี่น้องครับ <coughs> ช่วงนี้รถแห่ออกงานไป มื้อนี้อยู่ สารคามครับ กุดลังมหาสารคาม คู่แฝดโอเอ นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้พื้นที่กุดลังสารคามนะครับ ไป รับชมกันได้ครับ 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ รถแห่โพดโพมิวสิก อยู่ที่กุดลังมหาสารคาม เอ๊ะ แม่นบ่วะ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ดูโปสเตอร์ก่อนนะฮะ อยู่ที่ ชื่นชมครับ ชื่นชม อยู่รถแห่โพดโพนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้มหาสารคามครับ อยู่ที่ ตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามครับ น่าสิเป็นงานบวชครับ งานบวช งานอุปสมบท โดยคู่แฝดโอเอ
ไกลครับ ชื่นชมมหาสารคาม
นี่ครับพี่น้อง นี่ นะครับ ใครไปครับ คู่แฝดโอเอ วันนี้นะครับ 30 ธันวาคม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาแนวมาเว้ามานั่นสู่ฟังครับ มื้อนี้ขอบคุณครับ